และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
พี่ถามแทนน้องวีแล้วกันนะครับ สำหรับน้องวีแล้วกันเขากลัวอ้วนครับ
กลัวอ้วนครับ
สาวๆมีความเข้าใจว่าน้ำมัน
ครับ
อืม
มะพร้าวกินแล้วอ้วน
ครับ
อืม
ไขมันอิ่มตัวกินแล้วอ้วน
ครับคือไขมันเนี่ยนะโดยปกติเขาบอกว่ากินไขมันแล้วอ้วน
นั่นเลยฮะ
ค่ะ
อันแรกคือไขมันเนี่ยมีแคลอรี่สูงมีตั้ง9กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ในขณะที่ คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน
คาร์โบไฮเดรต
ปวด
มีอยู่แค่4มัน
ค่ะ
อืม
มากกว่า 2.1 2 เท่า
สองเท่ากว่าๆ
อันนี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่มันไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าความสามารถที่ทำให้เราเนี่ย ไม่อ้วนได้เพราะว่าประการแรกนะฮะมันเข้าไปตัวมันเองเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นพลังงานหมด
อืม
ในตับนะฮะตับนี่
คือมันไม่สะสม
ไม่สะสมเลยคือน้ำมันอื่นเนี่ยมันไปเข้าไปในตับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากโมเลกุลมันใหญ่
อืม
ค่ะ
กลับมาถึงว่าโมเลกุลของน้ำมันมะพร้าวมันขนาดกลาง
ค่ะ
ครับ
มันวิ่งเข้าไปถึงที่ตับไปเปลี่ยนเป็นพลังงานในตับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ตับเนี่ยมีหน้าที่ไปเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานนะ
ค่ะ
อืม
ส่วนน้ำมันอื่นๆนั้นมันยาวมันก็ไม่ไปเปลี่ยน
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นไขมันในร่างกายโดยเฉพาะ
ค่ะ
อืม
แต่เซลล์ไขมันที่พุงที่กล้ามเนื้อ
ครับ
ค่ะ
อันนี้อันหนึ่งนะฮะ
อืม
ตัวมันเองไม่สะสมแล้ว
ค่ะ
อืม
มันยังไปทำให้อาหารที่เรารับทานเข้าไปพร้อมกันเช่นพวกแป้งพวกน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นพลังงานมันไปทำให้ต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยทำงานดีขึ้นเกิดอุณหภูมิ
อืม
อืม
สูงขึ้น 1-2 องศาต่อมไทรอยด์นี่มีหน้าที่ไปกระตุ้นปฏิกิริยาเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ได้พลังงานเมื่อมากขึ้นจากอาหารที่เราทานเข้าไป
ครับ
อืม
มันก็ไม่ไปสะสมเป็นไขมันมิหนำซ้ำมันเกิดความร้อนนะมากพอที่จะไปเปลี่ยนให้ไขมันที่เราสะสมไว้ที่พุงที่กล้ามเนื้อต่างๆนะไปเปลี่ยนเป็นพลังงานอีกฉะนั้น
อืม
พูดง่ายๆว่าดึง
คนกินไขมันที่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะ
ไขมันเก่ามา ค่ะ
มันจะทำให้เรา ผอมลง
เอาแล้วครับน้องวิครับ
อ๋อ
ไขมันเนี่ยมันทำให้ท้องเราอยู่ท้องอาหารแต่เราอิ่มท้องไปได้นาน
ยังไง ครับ
ในขณะที่อาหารประเภทแป้งประเภทน้ำตาลเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็ถูกย่อยเปลี่ยนเป็นพลังงานหมด
อ๋อ
อืม
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อืม
ค่ะอืม
ถ้าท้องเราอิ่มหรือมีอะไรเต็มเต็มอยู่ในท้องเราจะไม่หิวไขมันเนี่ยจะเป็นอาหารที่ใช้น้อยใช้ช้ากว่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำให้ท้องเราอิ่มได้นานกว่าก็สรุปได้เลยนะฮะอย่ากลัวไขมันกินไขมันแต่ไขมันที่ดีที่สุดก็คือไขมันน้ำมันมะพร้าว
ครับ อืม
อาจารย์คะเราโรคที่ตอนนี้ผู้หญิงส่วนมากเป็นกันมากๆเลยแล้วก็ประสบปัญหากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกหรือว่าตกขาวหรือว่าความผิดปกติของผู้หญิงอะค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าเอาพูดถึงโรคติดเชื้อเนี่ย
มันสามารถช่วยได้ไหมคะ ค่ะ
อืม
ผู้หญิงก็เป็นง่ายๆเลยนะฮะโรคตกขาวมันเกิดจากเชื้อยีสต์ตัวหนึ่งเขาเรียก
ค่ะ
Albicans Candida หรือเชื้อที่เรียกหรือโรคที่เรียกว่า candidiasis สาเหตุก็เพราะเชื้อราตัวนี้เชื้อยีสต์ตัวนี้น้ำ
ยีสต์
ค่ะ
มะพร้าวมันช่วยได้เลยนะฮะ
อืม
อืม
ทั้งทานทั้งทาและทำนองเดียวกันนะฮะโรค มะเร็งปากมดลูก
อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเชื้อจริงๆแล้วผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบเลยว่ามันจะมีเชื้อ
อืม
ไวรัสตัวหนึ่งเขาเรียก Human Papilloma Virus มันอยู่ลึกเข้าไปในส่วนลึกของปากมดลูกเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ใช้น้ำมะพร้าวได้เลย
อืม
ดรณรงค์ครับน้ำมันมะพร้าวก็มีขายอยู่ทั่วไปนะครับแล้วเราจะมีวิธีดูยังไงฮะว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพหรือเปล่าอย่างเงี้ยอืม
อันแรกคือใช้ตราไหนนะฮะที่ดีแล้ว
อืมก็ใช้อันนั้นแหละ
ใช้ตัวนั้นต่อไปเรื่องราคาเนี่ยมันก็คงจะต่างกันบ้างแต่มันคุ้มค่ากว่าที่จะซื้อของที่ดี
ค่ะ ค่ะ
อันแรกคือไม่หืนถ้ามีโอกาสเปิดดมได้นะฮะมันไม่ควรจะหืนแต่ถ้าดูง่ายๆอันแรกคือต้องใสแจ๋วเลยจริงๆไม่มีตะกอนขุ่นอะไรเลยแล้วก็เบาคำว่าเบาหมายถึงว่ามันจะเคลื่อนไหวได้เร็วนะฮะไม่
อ่า อืม ครับ อืม
อืม
หนืดลองเอาน้ำมันมะพร้าวไปเปรียบเทียบกับน้ำมันถั่วเหลืองจะพบว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันหนักมากมันหนืดเพราะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนืด
ว่าโมเลกุลของมันใหญ่กว่ามาก
ค่ะ
น้ำมะพร้าวมันเบาแล้วก็สำคัญคือสีจะต้องขาวใสเลย
อืมใช่ใช่
ค่ะ
อย่าให้เป็นสีเหลืองคือถ้าหากน้ำมันที่ผ่านความร้อนเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองการ
อืม
ค่ะ
สกัดน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเราเรียกว่าเกลือกลั่นเย็นนะฮะจริงๆเราภาษาในทางน้ำมะพร้าวเราเรียกว่า
อืม
Virgin Coconut Oil น้ำมันเราแปลว่าน้ำมันบริสุทธิ์แต่จริงๆคือน้ำมันพรหมจรรย์เลยทีเดียวมันสะอาด
ครับ อืม
อืม
กว่าแล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี
อืม
ค่ะ
ไม่ผลกระบาไม่ผ่านความร้อนสูงทุกอย่างอยู่หมดพวกวิตามิน
ครับ
antioxidant เกลือแร่ต่างๆยังอยู่หมดเลย
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะน้ำมะพร้าวต้นมะพร้าวเองก็แทบจะไม่มีปุ๋ยไม่มีสารเคมีไม่มียากำจัดศัตรูพืช
อืม
อืม
ไม่เหมือนกับถั่วเหลืองทานตะวันข้าวโพดพวกนี้เขาใช้ยาปราบศัตรูพืช
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อให้เกิดมะเร็งแม้กระทั่งคนที่ฉีดก็เป็นมะเร็งไปเยอะแยะแล้วดังนั้นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยธรรมชาติที่สุดแล้วนะ
ล้วนๆเลย
ครับ
ล้วนๆเลย
เราได้ทราบข้อมูลทางวิชาการของน้ำมันมะพร้าวจากดร.ณรงค์และคุณหมอดำรงกันมาแล้วตอนนี้เราจะไปฟังข้อมูลจากผู้ที่ใช้น้ำมันมะพร้าวในการบำบัดโรคกันดูครับว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีส่วนช่วยให้พวกเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ยังไงกันบ้าง พี่เอกรู้จักน้ำมันมะพร้าวมานานเท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะ ประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีนะครับคือใช้น้ำมันมะพร้าวมา2 ปีแล้ว
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมนะครับ
คือรู้เฉย
รู้เฉยๆใช่ค่ะ
รู้จักเฉยๆรู้จักแต่ยังไม่สนิทใช่ไหมฮะแล้วมาสนิทกันเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ก็ สนิทจริงๆเนี่ยเพิ่งประมาณสักปีกว่าๆค่ะปีกว่าๆเริ่มใช้แต่ว่าเริ่มใช้ภายนอกก่อนก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิวอะค่ะ
ปีกว่าๆเริ่มใช้
ๆความสวยความงามก่อนเลย
เรื่องความสวยความงามก่อนเลยเพราะว่า
เรื่องผู้หญิงนี่ต้องความสวยความงามก่อนนะครับ
ก่อน
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
สิวนี่ทำไงเอาจิ้มแต้มสิวเอานิดหน่อยก่อนใช่ไหมแต้มสิวเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือว่าเป็นคนที่สิวพี่ลบจะแซวว่าสิวขึ้นวันละเม็ด คือขึ้นบ่อยมาก
จริงไหมครับ
จริงครับ
<laughs> ก็เลยหาทุกวิถีทางเครื่องสำอางแพงแค่ไหนหมอดีแค่ไหนพี่เอ๋ไปมาหมดแล้ว
ครับ
อืม
แต่มันไม่ได้ผลนะคะมันได้ปั๊บปั๊บแล้วก็มันก็จะมาเหมือนเดิมอีกนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้พี่ที่พี่เอ๋นับถือคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าลองดูสิลองดูไหมคือทั้งขู่ทั้งปลอบอ่ะ
อ่า
พี่ก็เลยลองดู
ค่ะ
ครั้งแรกที่พี่ทำเนี่ยก็คือว่าใช้โฟมล้างหน้าธรรมดาเสร็จแล้วพี่ก็เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาค่อยๆนวดหน้าค่ะนวดแบบเยิ้มๆนะคะแล้วก็สำลีเช็ด
ครับ
ครั้งแรกที่วันแรกที่เห็นเนี่ยจำได้ว่าวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วไปเรียกพี่ลบมาดูบอกว่า
อ่า
พี่ลบทำไมมันดำขนาดนี้คือ
ครับ
อืม
พี่เอ๋มีความรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันไม่เคยสะอาดขนาดนี้ค่ะคือเดือนนั้นทั้งเดือนที่ใช้เนี่ยจากสิวที่ขึ้นวันละเม็ดเนี่ยขึ้นเป็น2
ครับ
อาทิตย์เม็ด
2 อาทิตย์เม็ด
2 อาทิตย์อันนั้น
ยังพอจะเหลืออยู่บ้าง
เหลืออยู่บ้างซึ่งพี่ดีใจมากเพราะว่าพี่เป็นคนที่พอสิวขึ้นปุ๊บแล้วมันจะเป็นแผลเป็นสีดำแล้วมันจะอยู่นานใช่ค่ะ
เป็นจุดด่างดำ
ครับ
พี่จะรู้สึกแย่
จากที่เห็นตอนนี้นี่ไม่มีแล้วนะ
จะ
ไม่มีร่อง
ค่ะ
จุดหลังดำก็ไม่มี
รอยไม่หลงเหลือ
ค่ะก็เลย เริ่มใช้น้ำมันมะพร้าวในแง่ของภายนอก
ครับ
ส่วนพี่ลบกับพี่เอกก็เหมือนกันก็คือไม่ชอบไอ้ความเหนอะของพวกครีมบำรุงผิวอะค่ะ
แล้วผมไป ได้ยิน หมอคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อเมริกาดังมากชื่อดีปักชอปปรา
อ่า
เนี่ยเขาสอนให้เอาน้ำมันเนี่ยทาตัวแล้วก็
น้ำมันอะไรก็ได้เลยครับ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันเซซามีน้ำมันอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าน้ำมันที่ดีนะฮะคุณภาพดีเนี่ยแล้วเขาจะให้ทาที่ผิวหนังแล้วก็ถูผิวหนัง
ครับ อ่า อืม
แล้วเขาบอกว่าผิวหนังเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะเวลาถูไปแล้วเนี่ยไอ้
อ่าใช่ใช่
growth factor เนี่ยมันจะออกมาจากผิวหนัง
อืม ค่ะ
แล้วมันจะบำรุงร่างกายมันเป็นฮอร์โมนที่ดีนะฮะโดยการถูที่ผิวหนังที่น้ำมัน
ครับ
เหมือนจะเป็นการบำบัด
เนี่ย
แต่อย่าง
ที่ดี
ใช
นี้พี่ลบ่ก็
เลย
ใช่ใช่
ถูทั้งตัวเลย
ใช่
ถูทั้งตัวเลยฮะก็ถูไปรูปฮะรูปมากกว่ารูปไม่ต้อง
ถ้าถูช้าๆลูบๆอ่าลูบๆไม่ใช่ขัดใช่ไหมไม่ใช่ขัด
ไม่ได้ขัด
อ๋อหน้าไปแล้วใช่ไหมเรื่องสิวใช่ไหมครับเรื่องผิวไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
มีอะไรไหมครับ
แล้วทีนี้พี่เอกกับพี่ลบเนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างอาจารย์สาธิตชอบบอกว่าโรคที่ไม่ใช่โรค
อืม
เดี๋ยวเพลียบ้างเดี๋ยวเป็น
อืม
เหนื่อย
คลั่นเนื้อคลั่นตัว
ง่ายแค่นั้น
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยปวดหัวตัวร้อนอะไรไปหมด
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้จน ทานชีวจิตทานข้าวกล้องทานอะไรก็ช่วยขึ้นได้เยอะนะคะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
มันก็ยังเป็นอ่ะ แล้วพี่ก็เลยเมื่อ2
อืม
เดือนที่แล้วไปเจอ พระองค์หนึ่งที่ต่างจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
ท่านบอกว่า พี่คนที่พี่นับถือเนี่ยไปบอกท่านเมื่อ3 ปีที่แล้วแล้วท่านเพิ่งเริ่มทำ
อืม
oil pulling
ครับ
แล้วได้ผลมากพี่ก็เฮ้ยเก็บไว้ในใจแล้ว
อืม
อืม
oil pulling ได้ผลเหรอ
อืมอืม
oil pulling คือการอมน้ำมัน
คือการอมน้ำมันค่ะ
ครับ
อื
ได้ผลมากแล้วพอเจอท่านปุ๊บเนี่ยพี่ก็บินไปปฏิบัติธรรมกับพี่ลบที่ฝรั่งเศสที่หมู่บ้านพลัม
ครับ
ไปเจอท่านติชนัทฮาน
ดิฉันนาน
ค่ะ
นะครับ
พระองค์เนี้ยท่านก็พูดถึง oil pulling หรือการอมน้ำมันอีกว่า
อืม
มันมีประโยชน์กับร่างกายเรามากแล้วมันจะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานสูง
ครับ
สิ่งที่หลวงปู่อยากแนะนำวันนี้ก็คือว่าอยากให้ทุกคนลองทำ oil pulling แบบหลวงปู่ดู หลวงปู่ทำมา2
อืม
อาทิตย์แล้วมันดีกับหลวงปู่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
2 อาทิตย์หลวงปู่เห็นผลเลยเห
อืม
เห็นผลเลยค่ะก็
รอคะ ท่านเห็นผลในลักษณะไหนบ้างคะ
ท่านบอกว่า ท่านเห็นผลชัดเจนเลยว่าร่างกายอวัยวะต่างๆของท่านเนี่ยดีขึ้น
แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าทุกคนลองทำดูก่อนที่จะจบ
ครับ
คอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนจะได้เห็นผลว่ารู้สึกกับตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
พี่เอกกับพี่ลบตอนนั้นก็รู้สึกอยากลองแล้วล่ะแต่ที่ต้องทำให้ลองวันนั้นเลยเพราะว่าในฮอลล์เนี่ยมีคนเกือบพันคนเนี่ยทั้งไอทั้งจามทั้ง
อืม อืม
นั่งใกล้ปุ๊บติดปั๊บอะค่ะคือกลับมาที่พักปุ๊บเนี่ยทั้งปวดหัวครั่นเนื้อครั่นตัวตัวร้อนไป
อืม
ครับ
ทุกอย่างเลยแล้วบอกว่าพี่ลบวันนี้แหละเป็นวันที่เราต้องลอง
แล้ว
ต้องเทสแล้วนะ
การอมน้ำมัน